ทำ IF ทำไมไม่ผอมลงนะครับ มีคำถามมาบอกว่าเนี่ยเขาทำ IF อยู่ 3 เดือนแล้วทำไมไม่ผอมลง ผมก็เลยส่งคำถามกลับไปว่าเขากินอะไรมื้อแรกและกินอะไรมื้อที่ 2 เขาบอกว่ากินทุกอย่างที่อยากกิน ผมบอกได้เลยว่า IF ไม่ได้ทำให้ผอมลง ถ้าคุณไม่จำกัดปริมาณข้าวแป้งน้ำตาล หลายคนคิดว่า IF คือสูตรพิเศษสุดยอดเลย แค่เราหดเวลาลงกินตอนเที่ยงจนกระทั่งถึง2ทุ่ม2มื้อ แล้วเราจะผอมลงผมบอกไม่ผอม นึกถึงนะครับ สูตรลดความอ้วนพื้นฐานก็คือ คุณกินน้อยกว่าพลังงานที่คุณใช้ การทำ IF ไม่ได้ทำให้สิ่งที่คุณกินเนี่ยไม่มีผลต่อไขมันไม่เกี่ยวครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณกินเยอะ แม้ว่ากินจาก 3 มื้อแล้วเหลือ 2 มื้อ หดจาก 12 ชั่วโมงเหลือ 8 ชั่วโมงก็ตาม แต่ถ้าคุณยังกินเยอะอยู่โดยเฉพาะข้าวแป้งน้ำตาลคุณไม่มีวันผอมลง ดังนั้นผมบอกได้เลยว่า ต่อให้คุณทำ IF ทำเทคนิคการลดความอ้วนของหมอทีมทำสูตรใดก็ได้บนโลกใบนี้ แต่คุณไม่ออกกำลังกายเลย ไม่เดินเยอะๆเลย หรือไม่นอนเพียงพอเลย หรือไม่ลดข้าวแป้งน้ำตาลเลย มันยากมากเลยครับที่คุณจะผอมลงนะครับ ดังนั้นรักคนไทยทุกคนนะครับ อยากบอกว่าสูตรพื้นฐานของการลดความอ้วนคือการลดข้าวแป้งน้ำตาลลงเท่าที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้ในแต่ละวัน ออกกำลังกายสม่ำเสมอจะ 5 นาที 10 นาที ผมไม่ซีเรียสแต่คุณต้องออกกำลังกายเพื่อให้กล้ามเนื้อมันไม่ฝ่อลง และอัตราการเผาผลาญพลังงานมันคงที่ครับ อย่างหมอทีมเนี่ยหมอทีมออกกำลังกาย 5 นาทีมาตลอดชีวิต แล้วก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงก็สามารถผอม แล้วก็หุ่นดีแบบนี้ได้มา 7-8 ปีแล้วสบายๆดังนั้นหลักการพื้นฐานมีแค่นี้ครับไม่ว่าคุณจะกิน 3 มื้อ 2 มื้อ หรือจะกิน 1 มื้อก็ตามครับผลสุดท้ายคุณก็ต้องควบคุมพลังงานจากข้าวแป้งน้ำตาลให้เหมาะสมครับ รักคนไทยทุกคนนะครับ อยากให้คนไทยสุขภาพดีไปพร้อมกับการหุ่นดี ไม่ใช่ผอมลงแต่สุขภาพไม่ดีครับ ต้องหุ่นดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยครับ ไอเดียแบบนี้อยู่ใน YouTube Facebook ที่ชื่อว่าหมอทีม Dr.Team ครับ เราพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ